สวัสดีทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมกลับบ้านเก่า Gaming นะครับ วันนี้พี่ก็จะมาเล่น Zhongli นะครับ เออ แล้วก็ใส่หอกคราฟเมืองน้ำนะ ซึ่งหลายคนบอกว่าเฮ้ยพี่มี Zhongli แล้วมันไม่ต้องเอาตัวฮิวมามันแบบยังไงอ่ะมันเปลืองสล็อตอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ ซึ่งพี่บอกเลยนะว่าพี่เล่นมาเนี่ย ส่วนใหญ่ทีม Zhongli พี่ก็ใส่ฮิวไปอยู่แล้วนะ เออ มันทำให้เราเล่นง่ายครับบางทีแบบเลือดเรามันลดนิดหน่อยเนี่ยมันโดนเถาะมันโดนอะไรอย่างเงี้ย มันก็สามารถเอาตัวฮิวมาแบบมาเติมส่วนที่ขาดหายได้นะครับไม่ว่าจะเป็นการฟาร์ม
永别了，别白费功夫。
world นะ หรือว่าแม้แต่การลง Spiral Abyss นะครับ เดี๋ยววันนี้เราก็จะให้ทุกคนดูนะ ว่าไอ้หอกใหม่เนี่ยมันดียังไงนะครับ อย่างแรกเลยคือเวลาฮิวนะครับ มันจะเพิ่มขึ้นมา สิบหก หน่วยเนาะสำหรับพลังงานนะครับ แต่ว่ามันเป็น flat นะ ตัวของ Energy Recharge เนี่ยจะไม่มีผลนะครับ
雕虫小技，
มันจะไม่มีผล
向我臣服吧。
มันจะเพิ่มให้สำหรับตัวที่ใส่หอกเนี่ยสิบหก
震天撼地。
หน่วยเลยนะ แบบเป็น fix เลยนะครับอย่าง
别白费功夫。
Zhongli ที่เราเห็นตอนนี้นะครับ เป็น Zhongli ที่ไม่มี Energy Recharge เลยนะ เออ ไม่มี Energy Recharge เลยก็คือมีแบบ
安如磐石。
หนึ่งร้อย นะครับ เป็น default ที่มีมานะ
此事木，
แล้ว Zhongli เนี่ยเป็นตัวที่พี่ชอบเล่นมาก
魔兽开场。
天动万象。
นะครับโดยเฉพาะเวลาเอามาฟาร์ม world นะ ถ้าใครที่ติดตามช่องเรามาจริงๆเราเอ่อทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วว่า Zhongli จริงๆเนี่ยพี่อัพมันแค่ประมาณ แปดสิบสาม มั้ง เออ เมื่อก่อนพี่จะเล่นแค่เลเวล แปดสิบเอ็ดถึงแปดสิบสาม นะครับ Zhongli เนี่ย
具收并蓄，
เดิมทีมันก็จะอยู่ราวๆนั้นแหละ แต่ที่ทุกคนเห็นตอนนี้มัน
此乃天道。
แปดสิบเจ็ด เนี่ย มันเป็นเพราะว่ามันอัพจากการตีมอนตาม
绝了！
map นี่แหละนะครับ
你的性命
เออมันฟาร์มไปเรื่อยๆทำ
我收下了。
quest ประจำวันไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย มันก็เต็มเองอะนะทุกคนนะ
迷津不测。
เออ มันก็ขึ้นมาจน แปดสิบเจ็ด เลยนะครับ เพราะว่าเป็นตัวที่พี่ชอบใช้มาก เพราะว่ามันสามารถเคลียร์มอนใน map นะครับได้เร็วนะ
天动万象。
มันเป็นตัวที่กวาดมอนใน map ได้เร็วมากครับ โดยเฉพาะเวลามี map ใหม่มาแล้วเราต้องการอยาก
劝你放下，向我臣服。
จะฟาร์ม map แบบเกลี้ยงแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้เร็วที่สุดเนี่ย พี่ก็จะใช้ Zhongli นะครับ หนึ่งคืออ่ะมันฟาร์มแร่ได้เร็วด้วยนะครับ เออ มันวิ่งเข้าไปปุ๊บเก็บแร่อย่างง่ายนะครับ สองคือเวลามันเจอมอนเนี่ย ดาวตกใส่ทีเดียวมันหายเลยครับ มันบึ้มหายบึ้มหายนะครับ แต่ปกติเนี่ยพี่ก็จะใส่นาฬิกา
天动万象。
recharge ให้ Zhongli นะครับ เพื่อให้มันเต็มเร็วขึ้นแล้วก็มาถึงปุ๊บเจอมอนเราก็จะได้บึ้มใส่แล้วให้มันหายไปเลยเนาะ
别白费功夫，嗯，永别了。
แต่ว่าพอมันมีหอกใหม่นะครับ
这里一人两
ไอตัวหอกเมืองน้ำเนี่ยมันดีนะครับมันดีตรงที่ว่าปกติเวลาเราจะเก็บ
魔兽开场，恭喜好好站稳了。
安如磐石，
พลังงานนะครับ ทุกคน เราจะต้องหา monster นะครับ
天理长驱。
หาศัตรูอะไรสักอย่างนะครับ
别白费功夫，
ไม่ว่าจะเป็นหมูป่าหรือว่าเป็นตัวกระรอกนะครับ
向我臣服。
เพื่อที่จะกด skill นะครับ ใส่มันอ่ะ เพื่อให้มันเกิดเม็ดพลังงานออกมาแล้วก็เอา Zhongli มายืนรับใช่ไหมเออ แต่พอมันมีหอกเมืองน้ำเนี่ย เราไม่ต้องทำอะไรเลยครับทุกคนครับ เราก็แค่กดฮิวทิ้งไว้แล้วก็เปลี่ยนไป Zhongli มารับฮิวปั๊บ
云彩循环。
ก็สามารถวิ่งตาม map อะเราวิ่งอยู่เฉยๆ มันก็เต็มเองได้ครับ โดยที่เราไม่ต้องแบบไปหามอนหาตัวอะไรมาเติมพลังงานให้มันเลยนะ เออ ก็คือแบบระหว่างที่เราวิ่งจากจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่งอะ
固若金汤。
Zhongli มันพลังงานมันเต็มแล้วครับ เพราะว่า เราเอาตัวฮิวมาฮิวมันระหว่างทางเนี่ยเออพลังงานมันก็จะขึ้นมาเองครับแล้วมันก็จะเต็มอะเนาะซึ่งมันได้สิบหกหน่วย Zhongli มันใช้สี่สิบนะครับก็คือมันจะสามครั้งนะครับมันก็จะเต็มเนาะแต่ปกติถ้าเราแบบตีมุ้งตีมอนมันก็ได้จากมอนจากอะไรด้วยนะครับมันก็จะแค่ครั้งเดียวหรือสองครั้งมันก็เต็มแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเวลาการฟาร์ม map นะครับมันก็เลยแบบเป็นอะไรที่ง่ายมากโดยเฉพาะเวลาเรามี Zhongli นะทุกคนนะมาถึงแล้วพี่ก็แบมแบมแบมอย่างเงี้ยนะครับก็ฟาร์มฟาร์มไปหมดเลยไม่ว่ามอนเดี่ยวมอนหมู่นะครับก็จะเร็วมากนะครับในการแบบทำให้ monster ทุกตัวใน map เราหายเกลี้ยงนะก่อนหน้านี้พี่ยังคิดว่าพี่จะเปิด ซี สี่ เลยเพราะพี่อยากให้ดาวตกมันกว้างๆแล้วมันโดนแบบ ต่อให้มอนมันวิ่งมาข้างหลังเรามันก็โดนอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่หลังๆมารู้สึกว่ามันโกงไปเออเดี๋ยวมัน ซี สี่ แล้วมันโกงไปมันจะเดี๋ยวมันจะกลายเป็นเล่นไม่สนุกนะครับก็ประมาณนี้แหละนะทุกคนนะ ซี ศูนย์ นะครับถ้าใครจะเปิดเนี่ยคือบอกเลยว่า ซี ศูนย์ ก็คือโคตรดีแล้วนะสำหรับตัวนี้นะครับส่วนหอกเมืองน้ำนะเออเนี่ยอย่างพี่เอาไปตีบอสอะไรเงี้ยนะครับทุกคนครับเราไปตีบอสตีอะไรมันก็ฟาร์มไวนะทุกคนนะด้วยความที่เราก็บลึ้มมันก็หายไปทั้งฝูงใช่ไหมเออเราก็ฮิวฮิวไว้บลึ้มมันก็หายไปมันก็ง่ายนะครับมันก็ง่ายเวลาที่แบบเออเราไม่ต้องเอาตัวเติมพลังงานมาเติมให้ Zhongli อ่ะด้วยความที่ Zhongli มันเติมพลังงานให้ตัวเองไม่ได้นะครับเออมันไม่มี skill ที่แบบกดแล้วปุ้มมีเม็ดพลังงานเด้งออกมา สามสี่ เม็ดอะไรเงี้ยมันไม่มีนะมันต้องแบบให้เต่าไปตีมอนแล้วก็ได้แปะละหนึ่งเม็ดซึ่งมันช้ามากนะครับปกติเราก็ต้องหาตัวที่มันคอยเติมพลังงานให้ Zhongli อย่างหนิงกวางเงี้ยมันสร้างได้ สี่ห้า เม็ดนะครับเออพี่ก็ชอบใช้หนิงกวางมาเติมพลังงานให้ Zhongli เนาะแต่ว่าพอมันมีไอหอกเนี้ยมันไม่ต้องใช้แล้วนะเออมีไอหอกเนี้ยมันไม่ต้องใช้ละหรือเวลาตอนลง Spiral Abyss เองก็เหมือนกันนะครับทุกคนครับเออหลายคนบอกว่าทีม Zhongli ไม่เห็นต้องมีฮิวนะครับแต่พี่อ่าอย่างพี่เล่นเนี่ยอย่างทีมหลายๆทีมนะครับตัวที่มันอยู่ในทีมมันฮิวได้อยู่แล้วแล้วมันเป็น damage อยู่แล้วนะครับเออมันก็ไม่มีความจำเป็นว่าเฮ้ยทำไมเราต้องไม่เอาฮิวไปในเมื่อมันฮิวก็ได้แทงก็ได้แล้วก็มี damage ด้วยนะครับเอออย่างทีม Hyperbloom อย่างเงี้ยนะครับมันก็ใช้เวลาแบบครึ่งละอ่าหนึ่งนาทีอ่ะมันทำได้อยู่แล้วนะครับนี่ขนาดแบบ ไอ ดี พี่ปั้นไม่สุดสักอย่างนะเออพรสวรรค์ก็ไม่มีเลเวลก็ไม่อัพอาวุธก็ไม่อัพนะครับทุกอย่างมันเลเวลแปดสิบหมดเนี่ยเออมันก็ยังสามารถทำเวลาหนึ่งนาทีในครึ่งบนได้เลยนะครับสำหรับทีม Hyperbloom ที่แบบเนี่ยเอาแบบคุกกี้ชิโนบุมาอะไรเงี้ยนะซึ่งทุกตัวในทีมแม่งมันฮิวได้หมดแล้วนะทุกคนนะทั้งคุกกี้ทั้งบาบาร่าโคโคมิหรืออะไรเงี้ยที่เราใช้นะครับหมอไปอย่างเงี้ยมันเป็นตัวฮิวทั้งนั้นนะครับเออแล้วมันก็เป็นทีมที่ทำเวลาได้เร็วนะมันไม่ใช่แบบเอ้ยใส่อย่างนี้ไปแล้วค่าสบายผ่านได้สบายนะมันไม่ใช่สบายอย่างเดียวนะทุกคนนะมันเร็วด้วยนะเออมันเร็วด้วยนะเราไปดูอย่างหลายๆคนเล่นสายกล้ามอย่างเงี้ยครึ่งบนทำเวลาหนึ่งนาทีอ่ะเออถ้าไม่ใช่ ไอ ดี ตัวเองอ่ะเวลาแบบเขารับลงเอบิสกันเราไปดูอ่ะมันทำไม่ได้นะเออมันทำไม่ได้นะแต่ว่าทีม Hyperbloom เนี่ยพี่เล่นมาหลาย ไอ ดี แล้วโดยเฉพาะ ไอ ดี ของคนที่แบบเขาปั้นตัวไรเด่นเลเวลเก้าสิบเออคุกกี้เลเวลเก้าสิบอย่างเงี้ยเออเราเล่นมาเนี่ยมันใช้เวลาไม่ถึงนาทีเลยแต่สุดท้ายนี่เวลาแบบเหลือแบบ สามสิ สิบสี่สิบวิเลยนะครับ ซึ่งพี่ก็ก็เป็นทีมแนะนำอะนะ พี่ก็เคยแนะนำหลายครั้งแล้วว่า Hyperbloom มันควรปั้นนะครับ เพราะว่ามันใช้เรซินไม่เยอะนะครับ เราปั้นแค่ตัวสายฟ้าให้มันเลเวลเก้าสิบ แล้วก็ให้มันมี อี เอ็ม เยอะๆนะครับ แล้วเดี๋ยวนี้ Artifact Set ที่เป็นความชำนาญธาตุมันมีหลายเซตด้วย เราใส่ผสมผสมกันไปมันก็เยอะแล้วนะครับ แล้วตัวอื่นในทีมอ่ะ มันใส่ของกระเลวกระลาดอะไรก็ได้ครับ เออ ง่ายๆเลย นอกจากตัวสายฟ้าที่แบบแค่คุณไม่ต้องมีความอะไรอ่ะ ฟื้นฟูไม่ต้องมีอัตราคลิไม่มี ความแรงคลิก็ไม่ต้องมีนะครับ พลังโจมตีก็ไม่ต้องมี พลังชีวิตอะไรก็ไม่ต้องมี ไม่ต้องมีสักอย่างนะครับ เออ จะปล่อยให้มันบวกออกมาแล้วได้พลังป้องกันก็ช่างครับ ขอแค่ออฟหลักมันเป็นความชำนาญธาตุมันก็ได้แล้วนะทุกคนนะ เออ มันง่ายนะครับ มันปั้นง่าย มันไม่ต้องแบบมานั่งลงดันนิรันดร์บางคนลงดันนิรันดร์ลงไปลงมาไม่เลิกเล่นนะครับ เบื่อลงดันนะ เออ เบื่อลงดัน แต่ว่าพอปั้นทีมอย่างเงี้ยมาเล่นได้เลยนะครับ แล้วมันเร็วด้วยนะ และตัวอื่นๆในทีมเงี้ย อย่างบาบาร่านะครับ ตัวนาฮิดะ ตัวหมอไป ตัวพืชนะครับ ตัวพืชตัวน้ำมันใส่ของกระเลวกระลาดอะไรก็ได้ เพราะว่า damage มันมาจากตัวสายฟ้าตัวเดียวนะ เออ มันก็เลยง่ายครับ มันก็เลยง่าย แล้วในทีมมันก็มักจะมีตัวฮิวให้มาด้วยอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าตัวพืชฮิวมันก็มี ตอนนี้มันก็มีหลายตัวแล้ว มีทั้งเหยาเย่านะครับ มีหมอไปนะครับ ตัวน้ำนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยครับ เพราะน้ำอ่ะ มัน มันเด่นเรื่องการฮิวอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะมีเพิ่มมาอีกด้วยซ้ำไปนะ ว่าจะมีแบบตัวนั้นตัวนี้ที่ฮิวได้อีกนะครับ แล้วพอเราจงลี่มากลางโล่ให้อย่างเงี้ย เออ มันก็ลดต้านไง Hyperbloom มันก็แรงขึ้นนะครับ แล้วก็ตัวทำ combo เราก็ไม่ต้องหลบครับ ยืนตีๆไปชิวๆไปนะครับ มันก็ยิ่งง่ายไปใหญ่นะ เออ แล้วด้วยความที่เรามีหอกเมืองน้ำนะครับ เออ ไอหอก recharge เมืองน้ำเนี่ย ด้วยทีมเรามีตัวฮิวอยู่แล้วอ่ะ มันก็เต็มอยู่นั่นแหละนะครับ มันก็เต็มอยู่นั่นแหละ เราก็สแปมดาวตกเรื่อยๆอยู่นั่นแหละนะครับ มันก็เป็น damage ไปอีกนะ เออ ง่ายๆเลยคือมันก็เป็น damage ไปอีก เพราะว่าถ้าเป็นมอนหมู่มันก็โดนล็อกนะครับ ขยับตัวไม่ได้แล้วเราก็ตีได้สบายนะครับ พอเป็นมอนเดี่ยวมอนบอสนะครับ มันก็ช่วยทำลายโล่ทำลายอะไรอย่างเงี้ยนะครับ โล่ปงโล่ปูอะไรเงี้ยใช้ดาวตกจุงลี่ทำลายลดเยอะนะ เออ ดาวตกจุงลี่เป็นอะไรที่สามารถใช้เถาะโล่ได้ค่อนข้างดีนะครับ เพราะฉะนั้นหอกนี้ใส่ให้จงลี่ดีไหมดีครับ พี่บอกเลยว่าดี เพราะพี่เล่นมาพี่ก็ว่ามันดีนะ พี่ก็ว่ามันดี มันก็ยังมีอีกหลายตัวที่ใส่ได้นะครับ พี่ก็ไปลองใส่ให้เซลล์ดูแล้วนะครับ กรณีที่เซลล์เราแบบอ่า recharge พลังงานไม่ถึงอะไรเงี้ย เออ ใส่ตัวนี้เข้าไปมันก็ save พลังอ่า recharge ได้ประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ เออ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ บางทีแบบขาดไปประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ย เอาหอกอันนี้ยัดเข้าไปอย่างเงี้ย มันก็ทำให้เซลล์เต็มทันนะครับ เออ แต่ว่าอย่างสมมุติเราไม่ เราไม่มีหอกเจดอยู่แล้วเราสายฟรีนะครับ เออ พี่เปิดมา พี่ไม่เคยได้หอกเจดเลย พี่ได้แต่ธนูเอมอสกับไอหอกสกายเวิร์ดนะครับ ตู้ถาวรเนี่ย พี่ไม่มีหอกเจด ไม่มีหอกอะไร บอกหอกบงพงพีพีเราก็ไม่เคยเติมนะครับ เออ พี่ก็ใส่แต่อย่างเงี้ยนะทุกคนนะ พี่ก็ใส่แต่อย่างเงี้ยมันก็ใช้ได้นะครับ มันก็ใช้ได้ แล้วมันก็มีตัว ตัวหอกอีกหลายตัวนะที่เป็นตัว sup ตัว buff เนี่ยที่มันต้องการการ recharge นะครับ ถ้าพูดถึงว่าอ่าถ้าเปรียบเทียบกับหอกแฟบเนาะหอกแฟบเนี่ยมันจะดีกว่าตรงที่มันสามารถ recharge พลังงานให้กับเพื่อนในทีมได้ด้วยนะครับ แต่ว่าตัวหอกตัวเนี้ยมันไม่สามารถ recharge พลังงานให้เพื่อนได้ มันได้เฉพาะตัวที่มันถือหอกอยู่นะครับ แต่ข้อดีของมันก็คือมันมี orb เป็นเลือดนะครับ แล้วมันมีหลายตัวที่มันต้องการเลือดอย่างเช่นโทมะอะไรเงี้ยนะ เออ มันก็ใช้ได้นะครับ ค่อนข้างดีนะครับกับตัวละครเหล่านี้เนาะ หรือถ้าบางทีนะครับ เอ่อ พี่ก็ปั้นหอกมาแค่อันเดียวนะ หอกฟามิเนียพี่จะปั้นอันเดียว พี่จะไม่ปั้นหลายอันครับ เออ แล้วพี่ก็คอยสลับสลับตัวเอานะ แล้วถ้าสมมุติว่าบางทีเราต้องใช้สองอันนะครับ เช่นเราเอาไปข้างบนแล้วนะครับ Spiral Abyss เราต้องการข้างล่างอีกอันนึงอะไรเงี้ย เราก็เอาหอกอันนี้นะครับยัดให้อีกตัวหนึ่งไปก็ได้นะครับ เออ มันก็ยังพอใช้กันได้นะ มันใช้กันได้ครับสำหรับตัว sup ที่เราต้องการวน loop burst นะ กรณีในทีมที่มี heal นะครับ เออ ต้องบอกก่อนว่าหอกเนี้ยในทีมต้องมี heal ครับ เออ ข้อจำกัดอีกอย่างหนึ่งคือในทีมต้องมี heal สำหรับใครที่แบบ เออ เล่นไม่เคย heal เลยนะครับ ไม่มี heal เลยอะไรเงี้ย มันก็จะของพวกนี้มันก็จะไม่มีประโยชน์เนาะ เออ แต่อย่างที่พี่บอกครับ เดี๋ยวนี้มันมีหลายทีมละ เออ พี่บอกเลยว่าเดี๋ยวนี้มันจะมีหลาย ๆ ทีมละ ที่เราเอา heal ไปมันทำเวลาได้ดีนะครับ เออ โดยเฉพาะทีมตัวเมืองน้ำเนี่ย เดี๋ยวนี้มาเยอะเลยนะครับ ที่แบบเวลามันได้ heal แล้วมันจะได้ buff นะครับ แล้วมันก็ heal heal ขึ้นขึ้นลงลงอย่างเงี้ย มันมาเยอะมากหลายตัวมากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เดี๋ยวนี้มันไม่จำเป็นแล้วนะครับ ว่าการปั้นทีมจะต้องเป็นทีมที่ไม่มี heal นะครับ เป็นทีมที่ต้องไม่มีโล่ถึงจะทำเวลาได้เร็วนะครับ เออ มันไม่ใช่เกมที่ต้องมาหลบคอบ้าไอ้บ้าบอคอแตกอะไรขนาดนั้นนะเออ มันไม่ใช่เกมที่แบบต้องมาทำจังหวะอะไรขนาดนั้น เออ มันแบบเล่นง่ายๆชิวๆก็ไวได้นะครับ ถ้าคุณแบบสามารถจัดทีมจัดอองค์ประกอบอะไรมันให้มันตรงตามคอนเซปต์นะครับ ในแต่ละ stage ได้นะ เออ มันก็ไม่ได้จำเป็นจะต้องแบบ โอ้ย ต้อง ซี หก ต้องของฟูอะไรอย่างนี้เลยนะครับ เออ พี่ยืนยันได้เลยเพราะว่าถ้าทุกคนดู ไอ ดี พี่อะเลเวล แปดสิบ กว่านะครับ ไม่เคยถึง เก้าสิบ สักตัวนะครับพรสวรรค์ หกหกหก ทุกตัวนะครับ artifact ใส่แบบตัว ดี พี เอส ก็ cri rate เจ็ดสิบ cri damage แปดสิบ เก้าสิบ อย่างเงี้ย เออ นั่นคือ ดี พี เอส ที่แล้วนะ เออ มันก็ยังผ่าน Spiral Abyss หรือว่าแม้แต่ตัวของกิจกรรมที่ผ่านมาเห็นไหม เออ พี่บอกเลยว่ากิจกรรมที่ผ่านมาเนี่ย ฝันร้ายสิ้นหวังนะ เออ โหมดสิ้นหวังนะครับ ไอ ดี หลาย ไอ ดี ที่มี ซี หก อ่ะยังเล่นไม่ผ่านนะ เออ แต่ ไอ ดี พี่เล่นผ่านได้สบายอ่ะ แปลกไหมเออ แปลกไหม ไอ ดี เราเล่นผ่านสบายสบายแต่ ไอ ดี ที่แบบมี ซี หก เล่นไม่ผ่านอ่ะ ความยากระดับสิ้นหวังเนี่ย เพราะว่ามันใช้สามทีมในเรื่องของเรื่อง เออ ของเราเล่นแบบอีเลเคขายเงี้ยเรามีทีมเยอะ เออ พอแบบบาง ไอ ดี มี ซี หก แต่มันมีอยู่ตัวเดียวใน ไอ ดี มันก็เล่นไม่ผ่านอยู่แล้วล่ะ เพราะว่ามันเก่งอยู่ตัวเดียวแล้วตัวอื่นไม่เก่งเลยนะครับ โอเค ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ เพื่อนๆสามารถสนับสนุนช่องเราได้ด้วยการกดไลค์นะครับ เพื่อให้ YouTube มัน feed คลิปของเราเนี่ยให้คนอื่นได้มองเห็นได้เยอะขึ้นนะครับ เออ ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับ